บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูมะละกอค่ะ ป้าส้มปลูกโดยการหยอดเมล็ดลงหลุมเลยค่ะ ได้มาสามต้นก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นวิธีทดลองของป้าส้มอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะเก็บไว้ทั้งสามต้นค่ะ เขาก็โตพอๆกันนะ แต่ดูๆไปแล้ว มีสองต้นที่เป็นดอกกระเทยค่ะ ต้นนี้เป็นดอกตัวเมีย ลูกกลมๆป้อมๆ ลูกเขาก็สวยนะ แต่ว่าป้าส้มตัดสินใจตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าลูกที่เกิดจากดอกตัวเมียข้างในเขาจะกลวงเนื้อเขาจะบาง เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดทิ้ง ตัดเลยค่ะ แบบนี้ ตัดทิ้งไปต้นหนึ่ง อีกสองต้นเขาก็จะได้มีอาหาร เพียงพอต่อการเลี้ยงลูกเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาต้นนี้ออกก็ได้รับแสงดีมากขึ้นค่ะ หลังจากนี้สองต้นที่เก็บไว้ จะโตได้ดีมีอาหารเพียงพอเลี้ยงลูกต่อไปค่ะ